การเลี้ยงวัวไม่มีกฎตายตัวว่าต้องเลี้ยงแบบไหน อยู่ที่ความพึงพอใจและความสบายใจของคนเลี้ยง ให้กินหญ้า กินฟาง ตากแดด คนทำงานประจำก็เลี้ยงได้ เลี้ยงแบบง่ายๆ ออกแบบฟาร์มวัวให้คนเลี้ยงสบาย ให้วัวมีความสุข